สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งตรงกับวันพุธ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีชวดนะครับวันนี้เป็นวัน วิสาขบูชานะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่รักดารากันอีกสักคู่หนึ่งนะครับระหว่างคุณ ใหม่ดาวิกาโฮเน่นะครับและคุณเต๋อ ฉันทวิชช์นะครับ ธนะเสวีนะครับ ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมา กันทั้งสองท่านนะครับ เริ่มต้น กันที่คุณใหม่ดาวิกาโฮเน่นะครับ คุณใหม่ดาวิกาโฮเน่นั้นเป็นชื่อจริงและนามสกุลจริงนะครับมีอาชีพดารานักแสดงนางแบบนะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจด้วยนะครับ เป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียมนะครับ บิดาเป็นชาวเบลเยียมนะครับเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีนะครับโดยเริ่มต้นการถ่ายแบบโฆษณาภาพนิ่ง รถจักรยานยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีงานถ่ายแบบแล้วก็เดินแฟชั่นนะครับแล้วก็ถ่ายภาพยนตร์โฆษณาแล้วก็มีผลงาน ต่อเนื่องนะครับ และเคยผ่านนักปั้นมือทองนะครับคุณเอสุภชัยศรีวิจิตรนะครับ และเมื่อคุณใหม่ดาวิกาอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับช่องเจ็ดสีนะครับ ปัจจุบันนั้นเป็นศิลปินอิสระนะครับเพราะว่าหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดสีแล้วนะครับ คุณใหม่นั้นมีชื่อเสียงมากจากภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับและเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดด้วยนะครับ เอ่อเป็นภาพยนตร์ที่ยังหาภาพยนตร์เรื่องอื่นทำลายสถิติลงไม่ได้นะครับถือว่าเป็นนางเอก พันล้านเลยนะครับ มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงนะครับ ผลงานการแสดงต่างๆของคุณใหม่นั้นมีมากมายนะครับแล้วก็มีรางวัลที่ที่การันตีความสามารถหลายรางวัลเหลือเกินนะครับยกตัวอย่างเช่นรางวัลสุพรรณหงส์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับสาขา นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับรางวัลพิคเนศวรสาขานักแสดงนำยอดเยี่ยม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ คุณใหม่ดาวิกานั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับหลักสูตรนานาชาตินะครับ คุณใหม่เกิดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ ปัจจุบันก็ คบหาดูใจกับคุณเต๋อนะครับ ฉันทวิชช์อยู่ นะครับ มาดูประวัติความเป็นมาของคุณเต๋อฉันทวิชช์ธนะเสวีกันบ้างนะครับชื่อนี้เป็นชื่อจริงและนามสกุลจริงนะครับ มีอาชีพดารานักแสดงนะครับนักเขียนบทด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้กำกับการแสดงนะครับเข้าสู่วงการโดยมีละครเวทีของคณะนิเทศศาสตร์นะครับช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังวงการภาพยนตร์เรื่อยมานะครับ จนในที่สุดรับบทเป็นตัวเอกนะครับและมีผลงานการแสดงต่างๆมากมายนะครับและรางวัลที่ได้รับอาทิเช่นนะครับภาพยนตร์ แห่งชาติสุพรรณหงส์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับรางวัลเมขลานะครับสาขาผู้แสดงตลกชายดีเด่น สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ คุณเต๋อนั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับปัจจุบันนั้นสังกัดค่าย จี ดี เอช ห้าห้าเก้า นะครับ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะครับ คุณเต๋อนั้นเกิดวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับปัจจุบันก็คบหาดูใจกับคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่นะครับ เรามาดูพื้นดวงชะตานะครับกันทั้งสองท่านนะครับเริ่มต้นที่คุณใหม่ดาวิกาโฮเน่กันก่อนนะครับ คุณใหม่นั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย สามสิบห้า นะครับตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีวอกนะครับ ถึงปัจจุบันนี้นะครับถึงวันนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ สิบเอ็ด เดือนกับ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ลักษณะวันที่เกิดนะครับเกิดวันเสาร์นั้นเป็นคนที่ชีวิตนั้นจะต้องเจอกับความยากลำบากนะครับความทุกข์และความวิตกกังวลนะครับแบกรับภาระสูง รับผิดชอบเรื่องใหญ่นะครับเป็นคนที่มีความมานะอดทนอดกลั้นหนักเอาเบาสู้นะครับรักสงบสันโดษเป็นนักสู้ชีวิตนะครับบุคลิกน่าเชื่อถือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับ คนวันเสาร์นั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะครับและเดือนที่เกิดนั้นมีดาวศุกร์กลมอยู่หมายความว่าเป็นคนที่รักความก้าวหน้านะครับเป็นคนทันสมัยชีวิตอิสระชอบสังคมนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักความสวยงามนะครับ แต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับ เกี่ยวข้องกับศิลปะและความงามนะครับ เเกิดมานั้น วิถีชีวิตนั้นจะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับเพราะว่าอัตตานั้นไปกระทบทาสีอัตตาคือตัวเองนะครับทาสีคือความเหนื่อยยากนะครับกระดุมพระไปกระทบทาสีด้วยนะครับกระดุมพระก็คือวิถีชีวิตนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องงานมากนะครับจากหลายจุดด้วยกันนะครับจุดที่หนึ่งก็คือสุภะมีสิบเอ็ดราชาโชคหมายความว่าสุภะนั้นคือตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับสิบเอ็ดราชาโชคนั้นคือความสะดวกสบายความสำเร็จโดยมีคน รอบข้างช่วยเหลือด้วยดีนะครับแล้วก็ดาวศุกร์นั้นมีมหาอุดอยู่ดาวศุกร์คือความเป็นศิลปินนะฮะมหาอุดแปลว่ากิจการหรือความมั่นคงนะครับทาสานั้นมีสิบหกโสรสมหามงคลหมายความว่าการที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากนะครับจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดาวศุกร์นั้น ของคุณใหม่ดาวิกานั้นเป็นสีในทางทักษะด้วยนะครับอันนี้ถือว่าจะประสบความสำเร็จในความเป็นศิลปินได้ไม่ยากนะครับ เป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับเพราะว่ากระดุมพระนะครับไปกระทบทาสามีโสรสมหามงคลนะครับกระดุมพระก็แปลว่าวิธีการดำเนินชีวิตหรือการการเงินนะครับแล้วก็ดาวศุกร์นั้นมีมหาอุดนะครับดวงชะตานี้นะครับ จะมีโอกาสมาก เป็นมากกว่านักแสดงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งสุภานั้นมีสิบเอ็ดราชาโชคนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานมีความสะดวกสบายความสำเร็จนะครับและหมาอุดนั้นเป็นดาวศุกร์ด้วยนะครับอาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับและในดวงชะตานี้จะไม่ทำงานเล็กแน่นอนนะครับด้วยคุณสมบัติของความขยันอดทนและมีพรสวรรค์ในทางศิลปะนะครับ มาดูเรื่องราวความรักและคู่ครองกันบ้างนะครับ ดาวศุกร์ของคุณใหม่นั้นไปกระทบทาสานาวังอันนี้หมายความว่าทาสานั้นแปลว่าความเหนื่อยยากนะครับนาวังนั้นแปลว่าความไม่แน่นอนนะครับแต่อยู่ฐานหมาอุดก็ยังพอมีความมั่นคงอยู่บ้างนะครับส่วนจุดความมั่นคงนั้น มีดาวพฤหัสกุมอยู่นะครับ จุดที่เป็นลาภะนั้นสุปเคราะห์ถือว่าไม่เสียนะครับแต่ว่าไปกระทบมหาอุบาทอันนี้ก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งเหมือนกันนะครับพันธุความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวความมั่นคงในเรื่องของความรักนั้นไปกระทบมรณะอันนี้ก็มีความเสียหายอยู่พอสมควรนะครับและปัตตนิกคู่ครองนั้น ไปกระทบโภคาลาภะหมายความว่าจะได้คู่ที่มีทรัพย์นะครับแล้วก็จุดเสียก็คือไปกระทบมหาอุบาทและอุตสาหะอุตสาหะนั้นแปลว่าความ เหนื่อยยากหรือความลำบากนะครับส่วนมหาอุบาทนั้นแปลว่าความไม่สมบูรณ์นะครับ เอ่อเรามาดูพื้นดวงชะตาของคุณเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวีกันบ้างนะครับ คุณเต๋อนั้นเกิดวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบปีกุลนะครับ อายุปัจจุบันถึงวันนี้คือสามสิบหกปีเจ็ดเดือนสิบเก้าวันนะครับคืออายุย่างสามสิบเจ็ดปีนะครับ ลักษณะวันที่เกิดเป็นคนเกิดวันอาทิตย์นั้นหมายความว่ามีคนที่มีรักความก้าวหน้านะครับเป็นคน ทันสมัยชีวิตอิสระนะครับแล้วก็เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตนเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็น ผู้นำนะครับหัวก้าวหน้าด้วยนะครับแล้วก็ ทิฐิพอสมควรนะครับและนะครับเดือนที่เกิดนั้นมีดาวอังคารกุมอยู่ก็หมายความว่า เป็นคนที่ทำอะไร รวดเร็วขยันนะครับคล่องแคล่วเข้มแข็งนะครับอาจจะใจร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็เชื่อมั่นชอบความท้าทายไม่เกรงกลัวใครนะครับ จริงจังตรงไปตรงมานะครับรักพวกนะครับทำมากกว่าพูดนะครับ วิถีชีวิตนั้นต้องต่อสู้ดิ้นรนเช่นเดียวกันเพราะว่าตนุนั้นไปกระทบทาสานะครับตนุคือตัวเองนะครับทาสาแปลว่าคนจำนวนมากนะครับอัตตะไปกระทบลาภะนาวังหมายความว่าวิถีชีวิตของตัวเองนั้นจะต้องมีอาชีพที่เกี่ยวข้องและมีการเคลื่อนที่นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องงานเช่นเดียวกันเพราะว่าลาภะนั้น มีสิบเอ็ดราชาโชคลาภะคืออาชีพนะครับสิบเอ็ดราชาโชคคือความสะดวกสบายความสำเร็จในดาวจันทร์นั้นมีฐานสิบสี่จักรพรรดิอยู่นะครับหมายความว่าจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงและมีความมั่นคงส่วนทาสีความเหนื่อยยากของตัวเองนั้นมีมหาอุดอยู่นะครับอันนี้ก็หมายความว่าความลำบากนั้นจะประสบความสำเร็จและมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับลักษณะดวงชะตานี้จะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองแน่นอนนะครับอย่างที่บอกว่าทาสีนั้นมีสิบสามมหาอุดนะครับอยู่แล้วก็ ดาวพุธนั้นเป็นสีในทางทักษาอันนี้ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับแล้วก็ มหาอุปถัมภ์ และเคหังนะครับอยู่กระทบในเรื่องของสีในทางทักษาจะไม่ลำบากเรื่องเงินทองและความเป็นอยู่นะครับ มาดูเรื่องราวความรักและคู่ครองกันบ้างนะครับของคุณเต๋อ ฉันทวิชช์นะครับธนเสวีนะครับ ดวงชะตานี้ต้องบอกว่ามีความเสียหายในเรื่องความรักและคู่ครองเอามากๆพอสมควรเลยนะครับด้วยเหตุที่ว่านะครับหนึ่งดาวศุกร์นั้นไปกระทบมหาอุบาทนะครับดาวศุกร์คือความรักนะครับมหาอุบาทนี่แปลว่าความบกพร่องทั้งหลายนะครับดาวศุกร์นั้นไปกระทบราหูซึ่งราหู ไปเป็นกาลกินีในดวงนะครับในทางทักษะด้วยนะครับพันธุความมั่นคงของครอบครัวนั้นมีราหูเกาะอยู่ด้วยนะครับหมายความว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะครับและดาวศุกร์นั้นไปกระทบ สุภะมีราหูเกาะเนี่ยอันนี้หมายความว่ามีความพลิกผันแบบฉับพลันนะครับจุดมั่นคงในเรื่องของ คู่นั้นเป็นดาวอาทิตย์นะครับก็คือลาภะ เป็นดาวอาทิตย์นั้นไปกระทบอรินาวังมหาโจรอันนี้หมายความว่ามีความพลัดพรากหรือความไม่สมบูรณ์อยู่ในนั้นและซ้อนด้วยสิบเอ็ดราชาโชคก็คือความเร่าร้อนนะครับ ลาภะนั้น จุดที่เป็นมั่นคงคู่นั้นเป็นดาวอาทิตย์อันนี้เป็นดาวบาปเคราะห์นะครับ จุดนี้ถ้าเป็นดาวอาทิตย์หรือดาวศุกร์เนี่ยมักจะมีคู่มากกว่าหนึ่งคนนะครับและปัตตนิคู่ครองนั้นไปกระทบหินะและพยยะด้วยนะครับอันนี้จะบอกว่าลักษณะคู่นั้นมีตำหนิหรือถ้ามีครอบครัวแล้วจะนำ ไปสู่การหย่าร้างนะครับ เรามาดูวิเคราะห์ ดวงชะตาหรือสมพงคู่กันทั้งสองท่านระหว่างคุณเต๋อฉันทวิชช์นะครับ และคุณใหม่ดาวิกาโฮเด้นะครับ คุณเต๋อนั้นเกิดวันอาทิตย์นะครับส่วนคุณใหม่นั้นเกิดวันเสาร์อันนี้ถือว่าเป็นคู่ธาตุนะครับมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับคุณเต๋อนั้นเกิดเดือนมีดาวอังคารกุมนะครับส่วนคุณใหม่เป็นดาวศุกร์อันนี้ เป็นคู่มิตรส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับดาวศุกร์ของคุณเต๋อนั้นเป็นกาลีในทางทักษะมีราหูเกาะอันนี้ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับส่วนดาวศุกร์ของคุณใหม่นั้นไปกระทบพยายะนาวังนะครับแต่ว่ามีมหาอุดก็คือ สิบสาม อยู่นะฮะอันนี้พอไปวัดไปวานะครับพอไปได้ ส่วนลาภะความมั่นคงคู่ของคุณเต๋อนั้นเป็นดาวอาทิตย์จุดนี้เป็นดาวบาปเคราะห์อันนี้ถือว่าเสียหายนะครับอาจจะมีคู่มากกว่าหนึ่งนะครับส่วนลาภะ จุดที่เป็นมั่นคงคู่ของคุณใหม่นั้นเป็นดาวพฤหัสศุภเคราะห์อันนี้ไม่เสียนะครับกระทบมหาอุบาทอาจจะไม่สมบูรณ์บ้างนะครับส่วนปัตตนิคู่ครองของคุณเต๋อนั้นไปกระทบหินะพยายะอันนี้มีปัญหาแน่นะครับจะได้คู่มีตำหนิหรือไม่สมบูรณ์ในเรื่องของความเป็นคู่นะครับ และปัตตนิของคุณ ใหม่ดาวิกานะครับไปกระทบโภคาลาภะอันนี้ได้คู่มีทรัพย์นะครับแต่ว่าไปกระทบมหาอุบาทอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์ในเรื่องคู่ครองเช่นเดียวกันนะครับสรุปเรื่องราวความรักของคุณเต๋อฉันทวัฒน์และคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่นะครับหนึ่งนะครับหากคบหาดูใจ กันเป็นคู่รักต่อไปนะครับก็ไม่ดีมีปัญหาอะไรเพราะว่าในวันนั้นเป็นคู่ธาตุในเดือนนั้นเป็นคู่มิตรนะครับส่งเสริมกันดีนะครับ แต่หากมีการจดทะเบียนสมรสหรือแต่งงานกันเป็นอย่างทางการนะครับ ข้อคู่นี้โอกาสที่จะคบหาดูใจตลอดรอดฝั่งนี้ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับทั้งสองท่านนี้จะต้องผ่านผ่านวันเวลานี้ให้ได้คือในดวงชะตาของคุณใหม่ดาวิกา โฮเน่นั้นเมื่อคุณใหม่อายุย่างสามสิบปีนะครับคือราวๆสักพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับส่วนคุณเต๋อนั้นจะต้องผ่านช่วง อายุย่างสามสิบเก้าปีคือราวๆสักกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับต้องผ่านให้ได้นะครับถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับทั้งสองคนก็มีโอกาสที่จะคบหากันดูใจดูใจกันได้ต่อไปนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับเก้า เก้า หกเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั้นเป็นเบอร์เดียวกันนะครับค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตานะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการเรียนการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่นะครับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์นะครับแล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คน ในทุกๆวันนะครับ จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับ เก็บเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์นี้ไว้นะครับ ในวันที่ท่านคับขัน แก้ปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้นะครับ โทรมาคุยกันนะครับ ติดต่อกันใน YouTube ใน ไลน์ ใน Facebook ในชื่อของห้องโหรนาลันทานะครับ ใน Instagram ในชื่อของนาลันทาเก้าเก้านะครับ ข้อมูลที่ผมจะใช้ในการวิเคราะห์ดวงชะตาจะใช้อยู่ สี่ อย่างนะครับ หนึ่ง คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ สอง ก็คือลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ สาม ก็คือลายเซ็น ถ้าไม่มีลายเซ็นก็ให้เขียนชื่อนามสกุลนะครับ และ สี่ ก็คือรูปใบหน้า ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์และกดติดตามนะครับ ถือเป็นกำลังใจในการทำงาน ทำ ที่สำคัญในการทำงานนะครับ แล้วท่านก็จะได้พบกับคลิปใหม่ๆก่อนก่อนใครด้วยนะครับ ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ